สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามา อ่ารับชมนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ช่องโบนัสบ้านนา กะ อ่าเกี่ยวข้าวนะคะ จ้างวานรถเกี่ยวข้าวเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้ค่ะจะเป็นข้าวจ้าวมะลิเนาะ อันนี้ให้แรกแหกหมานค่ะ ข้าวเจ้าปีนี้ราคาก็ถูกหลายพี่น้อง โอเคค่ะนำภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวมาให้พี่น้องได้รับชมนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ค่ะที่เกี่ยวอยู่นั่นก็จะเป็นข้าวเจ้าเนาะ ที่เห็นเขียวๆอยู่นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวข้าวไรเบอรี่ ยังบ่แก่ค่ะพี่น้องกำลังพอเหมาเลยเหมาก็มีแน่ละล่ะ เนี่ยค่ะยังความกำลังพอเหมาเนาะอันนี้ อ่าพาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ข้าวไรเบอรี่จะเก็บเกี่ยวที่หลังหมู่ค่ะ ใช้ระยะเวลานานนะคะข้าวอันนี้แต่ก็ แซ่บนะคะ รสชาติก็ดีค่ะ หอมเลยล่ะพี่น้องเม็ดเพิ่นจะสีแดงๆแหน่ค่ะ บ่แดงคักปานใดดอก อ่าที่เห็นนี่ก็จะเป็นข้าว มะลิเนาะค่ะข้าวเจ้ามะลิ เกี่ยวทั้งหมดนี่ล่ะค่ะเหลือไว้แต่ข้าวไรเบอรี่เนาะ อ่า พาพี่น้องชมบรรยากาศการเก็บเกี่ยวค่ะฤดูการเก็บเกี่ยว มาถึงแล้ว อ่า ทางนี้ก็ข้าวไรเบอรี่พี่น้องมีอยู่สามไร่ค่ะเก็บเกี่ยวที่หลังหมู่ เนี่ยค่ะเม็ดเพิ่น อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศไปนำกันเลยเด้อจ้าที่นี่ ค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็เป็นเกี่ยวข้าวน้ำเนาะ ฝนตกทีหลังค่ะ ฝนตกช้า น้ำเป่งบ่บกเนาะค่ะเนาะ ไหลระบายบ่ทัน แห้งบ่ทันค่ะ อาจจะได้เฟืองหรือเปล่าปีนี้ก็ยังบ่รู้นะคะ น้ำหลายหลาย ต้นปีกลางปีแล้ง ปลายปีฝนตกหนักค่ะ อ่า อันนี้ก็เอาข้าวตากนะคะ ตากบนทางพี่น้อง อ่า ตากบนทางเนาะ ทางอยู่นาอยู่ไร่นี่ล่ะค่ะ แดดทั้งวันค่ะ ก็จะแห้งอยู่ แห้งคือกันนะคะ บ่ได้เอาไปตากอยู่ตรง อ่า พื้นซีเมนต์เนาะ ใส่รถอุ้มค่ะ บ่ได้ยกกระสอบยากดอกพี่น้อง เอามาตาก ก็แยงมาใส่เลยค่ะ
เปิด เอาเอาเอา
ค่ะพี่น้อง ปีนี้ข้าวก็ราคาถูกหลายเนาะค่ะเนาะ เราก็ นำไปขายเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะหลายกว่าอยู่ค่ะ เอาตากไว้ขายช่วงที่ราคาเพิ่นขึ้นเนาะ ก็บ่รู้ว่าจะขึ้นส่ำใดเนาะพี่น้อง อ่า เก็บไว้ก่อนค่ะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วค่ะ อ่า ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วอยู่เนาะ เหลืออีกประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะค่ะ ค่ำแล้วพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศการเก็บเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ มาให้พี่น้องได้รับชมนำกันค่ะ ทางใดเป็นจั่งใดแหน่ แล้วเบิดแล้วบ่ค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศการเก็บเกี่ยวปีนี้ก็ ยังบ่ทันสำเร็จลุล่วงเนาะค่ะเนาะยังเหลือข้าวไรเบอรี่อีกเทื่อหนึ่งอยู่ค่ะ อ่าเดี๋ยวมีโอกาสก็สิอ่ามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งนำกัน ติดตามอ่าเบิ่ง นำกันจนจบค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุก กำลังใจทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ